สวัสดีครับผม อยู่กับผมต้นแค Channel บ่าวอีสานนะครับผม มื้อนี้ EP นี้เลยครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับผม นี่เลยครับ เลย นี่ครับผม ไข่แมงดานะครับผมเพิ่นกำลังฟักนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ พ่อกับแม่นะครับผม มีสี่โตนะครับได้สองรังนะครับได้สองรังนะครับ ไปเอาอยู่ทงไฮทงหน้าบ้านเฮานะครับผมวันนี้ก็ ครบรอบแล้วเพิ่นก็ฟักแล้วนะครับผม นี่ เพิ่นกำลังฟักเป็นโตนะครับผม รอ EP ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ